รัสเซียก็เคยขู่บอกว่า ก็เท่ากับเบอร์ลินต้องการเปิดสงครามกับทางมอสโกโดยตรง
อำนาจกำลังรบนะครับแล้วก็สถานการณ์แล้วก็บรรยากาศในขณะนี้นั้นน่ะเอาเป็นว่ายังเป็นเป็นคำขู่อยู่ เรื่องที่ส่งกำลังไปไว้ในลิทัวเนีย น่าสนใจนะครับและอันที่สามที่ผมไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของเยอรมันได้อนุญาตให้ยูเครน ใช้ทอรัส มันมียุทโธปกรณ์หลายรายการนะครับโดยเฉพาะ missile ที่ส่งเข้าไปให้ยูเครนมานานมาแล้วเนี่ย บางส่วนก็ให้ใช้ได้ บางส่วนก็ยังควบคุมเอาไว้อยู่อย่าเพิ่งใช้ สิ่งที่มอสโกก็รู้นะครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนักหรอกนะครับที่ไปทำอะไรเบอร์ลินเขา แต่เป้าหมายในวันนี้นะครับอันนี้คิดกันดูเอาแผนที่มาดูนะครับ แล้วก็ดูอำนาจกำลังรบอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าเฟสแรกได้คะแนนมาเยอะแล้วแล้วก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ด้วย แล้วส่วนการขยับต่อไปอะไรต่างๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ชาติที่ จะไม่มีความสุขเลยก็คือนั่นนะครับตั้งแต่ คนยูเครนเองนะครับโปแลนด์ แล้วก็ประเทศต่างๆที่ห้อมล้อมกันอยู่ตรงนี้ก็ยังจะอยู่ใน อาการหวาดผวา
ถึงขั้นมีไส้ศึกมีเกลือเป็นหนอนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมคะในทางยุทธศาสตร์การรบโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสงครามรัสเซียยูเครนค่ะ
ผมเลยตั้งประเด็นไปนะครับว่าวันนี้เนี่ย ยูเครนคงไม่ได้ทำคนเดียว นะครับ มีใครสนับสนุนอยู่ซึ่งเรื่องนี้เขาก็จะไม่พูดกัน นะครับแต่ต้องยอมรับว่า โอเคนะครับข่าวก็พยายามจะบอกว่า ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ยูเครนเนี่ย อ้อแอนะครับถูกโจมตีหนักนะครับประเทศชาติเรียกว่าประชาชนทั้งหมดเนี่ยลำบากเนี่ย ในเวลาเดียวกันยูเครนก็มี สติปัญญา มีความกล้าที่จะคิดนะครับมี innovation ต่างๆที่จะคิดผลิตอาวุธอะไรต่างๆซึ่งยูเครนเองก็เคยเปิดเผยนะครับว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ตั้งหลักได้บ้างเนี่ยนะครับยูเครนรู้ว่าอเมริกา เอาแน่เอานอนไม่ได้ ครับจึงหันมาช่วยตัวเองในลักษณะของการคิดและผลิตเองและทุ่มเทกับโดรนเป็นหลัก อันนี้ อันนี้ยูเครนก็ประกาศเองนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าโอเคครับเขาก็ไม่ใช่ ใครที่ไหนเขาคือมหาอำนาจที่เคยอยู่กับโซเวียตมาก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้ เมื่อเขาจนตรอกขึ้นมา แล้วก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือนะครับผมเชื่อว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วเดี๋ยวคุณกีตาร์คงชวนคุยผมกับผมแล้วมั้งเรื่องที่ชาติที่ช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ย วันนี้เปิดหน้าแล้วนะครับก็คือเยอรมัน นะครับผมเชื่อว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เทคโนโลยี
ค่ะ
transfer นะครับที่จะแลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะ ทำให้ยูเครนเนี่ยยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ ผมเชื่อว่ายูเครน นะครับกล้าคิดกล้าทำ หากแต่ การสนับสนุนทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะจากด้านอวกาศด้านด้าน Space นะครับที่จะช่วยคุม บัญชาการรบ เหล่านี้ผมเชื่อว่ามี นะครับแต่เขาจะไม่เปิดเผยกันตรงนี้ เพราะว่า มันจะเรียกว่าอะไรล่ะครับเรื่องพันนี้เนี่ย ในสงครามเนี่ยมันมีทุกรูปแบบนะครับที่เปิดเผยไม่เปิดเผยเปิดเผยแล้วเปิดเผยให้เข้าใจผิดอีก อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของไส้ศึกเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราเราคุยกันเนี่ยไม่ผิดนะครับเรื่องของการมี บุคคลนะครับหรืออีกหนึ่งมหาอำนาจสองมหาอำนาจเข้ามาช่วยในการควบคุมครั้งนี้ครับก็เอาเป็นว่าผมถอยหลังไปอีกสักเวลาหนึ่งนะครับว่าเยอรมันเนี่ยได้แสดง
ค่ะ
ท่าทีที่ชัดเจนมาตลอดนะครับระยะเวลาตั้งแต่สงครามเริ่ม แล้วก็ ผ่านมาระยะหนึ่งจนกระทั่งเมื่อ เข้าสู่ปีที่สามเนี่ย ขอเรียนนะครับว่าเยอรมันคือเสาหลัก นะครับ ของเอ่อ รองรองลงไปจากอเมริกาที่เป็นนาโต้ นะครับเมื่อ อเมริกาจะถอนตัวออกไปเห็นไหมครับ เยอรมันเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่ต้องยอมรับว่าทั้งเรื่องเงินนะครับเดือนที่แล้วให้ไปห้า billion ยูโร นะครับห้า billion ยูโร สำหรับกิจการนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ ที่ผมรีบอ่านอ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องรับว่า เยอรมันเอาจริงนะครับ ไปตั้ง โรงงานผลิตอาวุธในยูเครนละ อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับซึ่ง
ค่ะ
มันแสดงถึงศักยภาพของเยอรมัน ทั้งเรื่องของ พึ่งได้ พึ่งพาได้นะครับมีเงินทุน แล้วก็เรื่องของกองทัพเยอรมันเดี๋ยวก็จะหาว่าไปเชียร์อะไรเขานะครับก็ถือว่าเป็นกองทัพท่านะครับถ้า เขา กฎหมายเขาอนุมัติเอาจริงเอาจังเนี่ยนะครับผมว่าเป็นกองทัพที่โลก เคยเคยสัมผัสเข้ามาแล้วกองทัพเยอรมัน นะครับ ซึ่งซึ่งเราไม่พูดถึงตอนโน้นนะครับเพราะว่าผิดกฎหมายห้ามห้ามชื่นชม คุณกีตาร์ผมทราบนะครับว่าสงครามโลกครั้งที่สองมันมีระบอบระบอบหนึ่งที่ ห้ามห้ามพูดชมนะครับ เรื่องที่ส่งกำลังไปไว้ในลิทัวเนีย น่าสนใจนะครับและอันที่สามที่ผมไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของเยอรมันได้ มี การอนุญาตให้ยูเครน ใช้ทอรัส นะครับมันมียุทโธปกรณ์หลายรายการนะครับโดยเฉพาะ missile ที่ส่งเข้าไปให้ยูเครนมานานมาแล้วเนี่ย บางส่วนก็ให้ใช้ได้ บางส่วนก็ยังควบคุมเอาไว้อยู่อย่าเพิ่งใช้ นะครับเหมือนอเมริกานะครับเคยให้ไปถูกไหมครับ ขณะนี้เยอรมันปลดล็อกแล้ว นะครับว่าอาวุธที่เคยควบคุมเอาไว้เนี่ยเพื่อ ช่วงแรกๆเราลืมกันหรือยังครับโอ้เป็นห่วงเป็นใยกันเหลือเกินนะครับสหรัฐเอาไปให้ อี ยู เอาไปให้ฝรั่งเศสเอาไปให้อาวุธต่างๆเหล่านี้ ให้ยิงแค่นี้นะไม่เกินสองร้อยกิโลจำได้ไหมครับเดี๋ยวจะไปบุกรุกเขาอะไรเขาวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดแล้ววันนี้ปลดล็อกหมดแล้ว นะครับคือยูเครนไอ้ที่ฉันให้เธอไปเนี่ยเธอใช้ได้หมดเลยนี่คือเรียกว่า สิ่งที่ เยอรมัน เป็นหลักให้ เป็นเสาค้ำยันให้ยูเครน อันนี้เงินคน นะครับเทคโนโลยีแล้วก็แนวนโยบาย ที่เยอรมันดูแลยูเครนอยู่ในวันนี้ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ ในช่วงที่เยอรมนีเนี่ยประกาศที่จะให้ความช่วยเหลือรัสเซียก็เคยขู่บอกว่า ก็เท่ากับเบอร์ลินต้องการเปิดสงครามกับทางมอสโกโดยตรงนะคะเบอร์ลินเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายการถูกโจมตีก็ได้นะคะถ้าไปให้ขีปนาวุธร่อนทอรัสกับยูเครนนะคะก็มีบ่อยครั้งที่รัสเซียมักจะขู่ไปถึงพื้นที่ที่เป็นเมืองหลวงสำคัญหรือว่าเมืองสำคัญในยุโรปนะคะท่านนิพัฒน์มองว่าเหตุการณ์มัน critical มาถึงจุดที่รัสเซียต้องปฏิบัติการโจมตี เข้าไปในยุโรปหรือยังคะ
ผมเชื่อว่าใน อำนาจกำลังรบนะครับแล้วก็สถานการณ์แล้วก็บรรยากาศในขณะนี้นั้นนะนะครับ เอาเป็นว่ายังเป็นเป็นคำขู่อยู่นะครับอันนี้รัสเซียระหว่างทำสงครามมาเนี่ย สามปีมาเนี่ยนะครับก็จะมีคำขู่ในลักษณะนี้ออกมาอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่โปแลนด์นะครับที่ไม่เคยมีความสุขเลยเนี่ยสามปีมาเนี่ยนะครับที่รวมทั้งบอลติกใช่ไหมครับที่อยู่ทางเหนือฟินแลนด์ที่อยู่ข้างบนอะไรต่างๆเหล่านี้ คือลักษณะท่าทีการทำสงครามมันคู่กันนะครับระหว่างกำลังรบกับเรื่องของการแสดงท่าทีอะไรต่างๆเอาเป็นว่า สิ่งที่มอสโกก็รู้นะครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนักหรอกนะครับที่ไปทำอะไรเบอร์ลินเขา แต่เป้าหมายในวันนี้นะครับอันนี้คิดกันดูเอาแผนที่มาดูนะครับ แล้วก็ดูอำนาจกำลังรบอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าเฟสแรกนะครับยังยืนยันอยู่ว่าโอเคนะยกที่หนึ่ง ได้คะแนนมาเยอะแล้วแล้วก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ด้วย แล้วส่วนการขยับต่อไปอะไรต่างๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ คนที่ชาติที่ จะไม่มีความสุขเลยก็คือนั่นนะครับตั้งแต่ คนยูเครนเองนะครับโปแลนด์ แล้วก็ประเทศต่างๆที่ห้อมล้อมกันอยู่ตรงนี้ก็ยังจะอยู่ใน
ค่ะ
อาการหวาดผวา นะครับตรงนี้
ค่ะ ทีนี้ ท่าทีของฝั่งสหรัฐล่ะคะ ท่านนิพัฒน์ประเมินอย่างไรคะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นปฏิกิริยาว่าสหรัฐนั้นออกมามี feedback อย่างไรกับการโจมตีของยูเครนต่อรัสเซียในครั้งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เคยพูดเมื่อ สี่ วันที่แล้วว่า ให้เวลา ปูติน ให้เวลารัสเซีย สอง สัปดาห์นะคะ จะต้องขีดเส้นว่าให้เข้ามา peace talk แล้วก็เข้ามายอมรับ เอ่อ ข้อตกลงสันติภาพให้ได้นะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าท้ายที่สุดถ้าไม่ยอมรับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านนิพัฒน์ประเมินท่าทีของฝั่งอเมริกาอย่างไร
เอาละครับ วอชิงตันยังยืนณจุดที่บอกว่า มันไม่ใช่สงครามของเรา นะครับท่าทีนี้ ชัดเจนนะครับ การที่ทรัมป์พยายามที่จะโอเคให้ยูเครนกับรัสเซียไปเจอกัน โดยตรงนั้นน่ะ พยายามมาตลอดแต่ยังไม่สำเร็จนะครับและครั้งนี้วันนี้ ก็จะเป็นครั้งที่สอง มันพอบอกได้ครับว่าสหรัฐเองเนี่ย ต้องการที่จะไม่ต้องการที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของการที่จะต้องมา supply นะครับดูแลโอบอุ้ม ใช้เงินทองต่างๆนะครับเข้ามาดูแล มหาศาลตรงนี้ อันนี้ชัดเจนที่สุด สิ่งที่วอชิงตันพยายามจะทำก็คือการผลักให้เข้าไปคุยกัน นะครับมันเหมือน <laughs> เราไป มีเพื่อนอยู่สองคนนะครับเขาทะเลาะกันอยู่เราก็เบื่อเต็มทีนะเขาก็บอกเฮ้ย แกไปคุยกันไปสองคนนะอะไรประเภทนี้มันออกมาในแนวนี้ครับ ซึ่งซึ่งอย่างน้อยก็ประหยัดตังค์ได้ใช่ไหมครับความช่วยเหลือต่างๆที่เคยให้อย่างหนักเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ภาพหรือว่าข้อมูลที่ผมเข้าไปอ่านนะครับบทความอะไรต่างๆที่สหรัฐเขาก็เปิดเผยว่า ในช่วงสงครามรบกันหนักๆเนี่ย เครื่องบิน สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐที่เป็นเครื่องบินที่บรรทุก หนักที่สุดในโลกเนี่ยนะครับมันบิน ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะว่าไอ้ลูกกระสุนเนี่ย นะครับปืนใหญ่อาวุธบางประเภทเนี่ยมันผลิตอยู่ในอเมริกา มันต้องต้องบินแล้วมัน <coughs> ส่งกำลังตลอดไป ดูแล้วเนี่ย ต้องยอมรับจริงๆมาสมัยไบเดนกันแล้วกันนะครับสมัยไบเดนนั่นแหละ คือเรียกว่าเขาพูดกันว่าโอ้โหน่านฟ้าในอเมริกา ไม่เคยว่างเลย สำหรับเครื่องบินขนส่งเรื่องโลจิสติกที่จะส่งไปให้รัสเซียส่งไปให้ยูเครนตรงนี้นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าทรัมป์ ก็ต้องมีผลประโยชน์ทางการเมือง นะครับที่เคยบอกกับประชาชนเอาไว้ นะครับทำคงต้องทำแล้วก็ลดรายจ่าย ตัวเองลงมา <coughs> โดยผลักตรงนี้สหรัฐเองก็ วันนี้ก็ได้ตัวช่วยมาเยอะนะครับถ้า คุณกีตาร์ได้เราก็คงได้เรียนรู้มาพร้อมๆกันว่าการพูดคุยกันครั้งนี้วันนี้ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยก็มี เรื่องของรู้สึกจะเป็นซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับที่เข้ามาช่วยด้วยกับตุรกี นะครับเอาละครับเราอาจจะมีคนพยายามจะเข้ามาช่วยสหรัฐก็พยายามที่จะหาคนที่มาแบ่งเบาภาระ เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งซึ่งเขาก็ยังทำได้ดีอยู่ครับในเวลาเดียวกันมอสโกก็ยังมี อยู่บ้างนะครับเรื่องเกาหลีเหนือก็เงียบๆไปไม่รู้ว่ามาอีกหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมครับตรงนี้ นี่นี่คือสิ่งที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้ครับ